ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อผมมาได้ทางไลน์ที่ให้ไว้ motto95 นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องทางอื่นนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการทักทายติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ผมจัดทำคลิปดูดวงนี้ขึ้นมาด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆ ไม่อนุญาตให้ใครทำแทนนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับโอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงทำนายทายทักเสี่ยงทายกันวันนี้นะครับ เราจะมาทำนายไพ่ทาโร่กันแบบเสี่ยงทายเช่นเคยในหัวข้อที่ว่า ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณมากๆ และเขาจะนำความโชคดีมาให้คุณด้วยน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณมากๆ และเขาจะนำความโชคดีมาให้คุณด้วยนะ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับเช่นเคยในการเปิดร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ เราจะใช้สองสำรับร่วมกันโอเค มาดูกันนะ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายให้คุณนะครับนะ ทุกคำทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่อ้างอิงจากตำราสากลแนวทางสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้ และเขาจะนำโชคดีมาให้คุณด้วยนะครับ วันนี้ใบแรกคุณได้ไพ่ โห5เหรียญ Five of Pentacles คุณมีความลำบากใจใดๆ มีความเครียดกังวลใดๆอยู่หรือไม่ ใบนี้เอาตรงๆตามความหมายตำราสากลเลย 5 เหรียญคือความอัตคัดขัดสนเงินหมุนไม่ทันอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่เสมอไปบางท่านอาจจะมีเงินใช้ตามปกติ แต่มีความขัดอกขัดใจเครียดเรื่องอื่นอยู่ก็เป็นไปได้ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะติดขัดเรื่องใดอยู่ก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูใบถัดไปกันนะว่าจะมีอะไรจะออกมาขยายนะครับก็โอเคมาดูกันต่อนะ ใบเดียวยังไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบขยายกัน นี่ไง5ดาบ Five of Swords คุณไม่ต้องกังวลนะ อะไรที่มันขัดอกขัดใจหรือว่าขัดหูขัดตาที่เคยเกิดขึ้นมันจะผ่านไปได้ แล้วก็แล้วกันไปสิ่งใหม่ๆกำลังมาเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นรอยต่อหรือช่วงเปลี่ยนผ่านที่อาจทำให้คุณอึดอัดขัดใจ หรือแม้แต่บางท่านผ่านมาได้แล้ว แต่ยังอดคิดถึงอดีตไม่ได้แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ คำแนะนำที่ดีที่สุดของเวลานี้ณเวลานี้เลยคือปล่อยวางให้ได้ พยายามทำใจให้สบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ มันอาจจะดูฟังดูเหมือนพูดง่ายแต่ทำยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากถ้าคุณฝึกปฏิบัติเป็นประจำนะครับกับการปล่อยวางนะ การปล่อยวางเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ทำบ่อยๆให้เคยชินแล้วมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ นี่ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles กลัวอะไรกันเมื่อกี้มี5เหรียญตอนแรกผมบอกแล้วว่ามันผ่านไปแล้วบางท่านกำลังประสบเหตุการณ์บางอย่างอยู่มันจะผ่านไปได้มีทางออกมีทางสว่าง นะ ราชินีเหรียญมาขนาดนี้ความอุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งมาแน่นอนจริงๆไพ่ใบนี้ตามแนวทางสากลตำราสากลว่าไว้ด้วยว่าเป็นไพ่มหาเศรษฐีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหยิบได้ใบนี้จะรวยปุบปับวันนี้พรุ่งนี้นะครับก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านเพียงแต่ว่าเป็นเขามาบอกว่าเป็นแนวทางให้ชื่นใจใจชื้นว่าคุณมีโอกาสเติบโตเจริญก้าวหน้ามีโอกาสมั่นคงมั่งคั่งขึ้นได้ใครมีปัญหาการเงินอยู่จะแก้ปัญหาได้คุณผู้หญิงที่เสี่ยงทายได้ใบนี้คุณมีโอกาสได้ยกระดับทางสังคมมีหน้ามีตามากขึ้นนะครับนะฐานะดีขึ้นโดยลำดับคุณมีโอกาสก้าวหน้าสูงมากส่วนคุณผู้ชายที่หยิบเสี่ยงทายได้ใบนี้คุณมีดวงนารีอุปถัมภ์ติดต่อสื่อสารกับเพศตรงข้ามเพศหญิงอะไรแบบนี้จะดีมากเจ้านายผู้หญิงลูกค้าผู้หญิงจะดีมากหรือใครก็ตามที่มีจริตเป็นหญิงจะส่งเสริมกันดีมากประมาณนี้นะครับโอเคไปกันต่อ บอกแล้วว่าไม่ต้องกังวลนะก็ ทำใจสบายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะใบถัดไปคือ โอ้ Temperance ยินดีด้วยนะนับจากใบแรกถึงใบนี้ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าให้คุณจัดการบริหารจัดการ balance ชีวิตดีๆไม่ต้องกังวลอดีตเกินไปไม่ต้องกลัวอนาคตจนเกินไปให้อยู่กับปัจจุบันนะครับดูแลร่างกายจิตใจให้สมดุลสมดุลจัดสมดุลร่างกายจิตใจให้ดีบริหารจัดการชีวิตให้ดีอะไรควรทำก่อนก็ทำก่อนอะไรควรทำทีหลังเก็บไว้ก่อนได้ก็เก็บพักไว้ก่อนระวังมันจะตีกันยุ่งปนกันยุ่งไปหมดจัดระเบียบบริหารจัดการชีวิตให้ดีๆแล้วคุณจะสุขสบายมากขึ้นแล้วใครกันที่คิดถึงคุณอยู่จะเป็นราชินีเหรียญเมื่อกี้ได้ไหมนะคนธาตุดินก็เด่นนะธาตุน้ำก็เด่นนะครับ เอาจริงๆดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับไม่ต้องไปแบ่งนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้นะดูได้ทุกธาตุทุกราศี โอ้คนไกลแน่นอนสองไม้เท้า Two of Wands คนไกลคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้คุณคิดถึงใครมีใครคิดถึงคุณเป็นคนทางไกลคำว่าไกลนั้นไกลแค่ไหนต่างจังหวัดต่างเมืองหรือต่างประเทศแล้วแต่นะครับแต่นิยามบางท่านอยู่ใกล้ๆกันเจอกันบ่อยๆแต่อาจจะมีความห่างเหินทางใจก็เป็นไปได้แต่ที่แน่ๆคือเอาตามใบนี้เลยนะตามตำราสากลว่าไว้สองไม้เท้าคือการรอคอยบางอย่างระยะห่างทางไกลคนไกลคิดถึงคุณอยู่อยากจะมาหาคนธาตุไฟก็เด่นอะไรแบบนี้ลองทบทวนดีๆว่าตอนนี้คุณมีความห่างเหินกับใครมีสิ่งใดที่อยากจะเคลียร์ใจคุยกันปรึกษาอะไรกับใครหรือไม่อย่างไรตอนนี้คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากคิดถึงในแง่ดีด้วยนะครับ ดูแล้วไม่ใช่คนเก่าๆที่เคยมีปัญหากันจะเป็นใครสักคนที่ดีต่อกันแล้วมีเหตุต้องห่างกันไปขอให้ใบต่อไปช่วยขยายหน่อยนะครับ 10ไม้เท้า Ten of Wands รู้ละ ต่างคนต่างต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองและธาตุไฟก็เด่นไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาหรือทั้งคู่ก็ได้นะครับต่างคนต่างต้องแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองคุณทำงานของคุณเขาทำงานของเขามีโอกาสที่จะต้องแยกย้ายห่างเหินเดินทางไกลไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศแม้แต่การศึกษาต่อสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นภาระอยู่ตอนนี้ขอให้ตั้งใจทำต่อไปมันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับอย่าเพิ่งไปคิดกังวลว่าเอ้ยภาระต่างๆจะทำให้คุณกับเขาต้องห่างเหินกันอะไรแบบนี้ผมยังเชื่อตามดวงชะตาเท่าที่เห็นว่ามีโอกาสที่เขาและคุณจะได้ติดต่อสื่อสารกันนะและมีโอกาสกลับมาเจอกันบางท่านที่เวลาไม่ค่อยตรงกันคลาดกันอยู่เสมอก็จะบริหารจัดการเวลาได้ดีขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็7ถ้วย Seven of Cups ต่างคนต่างมีอะไรให้ทำมากมายหลากหลายเรียกว่าในเบื้องต้นเลยทั้งคุณและเขาต่างคนต่างก็มีสังคมใหม่มีชีวิตใหม่ที่ต้องพบปะผู้คนมากมายมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมากมายทำให้อาจจะต้องห่างเหินกันโดยจำเป็นหรือโดยอะไรก็แล้วแต่เป็นภาวะผมมองว่าเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับที่คุณกับเขาจะมีการห่างเหินกันไปไหนดูซิ ว่าคุณกับเขาจะมาบรรจบพบกันได้อีกหรือไม่อย่างไรนะ ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณมากและเขาจะนำความโชคดีมาให้คุณด้วย อ๋อ8ดาบ Eight of Swords เขาคิดถึงคุณมากจริงๆแต่เป็นการคิดถึงที่ทำอะไรมากไม่ได้กระดิกตัวไม่ได้ขยับตัวไม่ได้เหมือนถูกพันธนาการไว้ตามภาพนี้ตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่อ8ดาบปรากฏออกมาให้พยายามอยู่นิ่งๆค่อยๆคิดใช้สติตั้งสติให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่การพยายามดิ้นรนทำอะไรช่วงนี้อาจไม่ส่งผลดีมากมายนักคุณไม่ต้องกลัว8ดาบเดี๋ยวมาดูใบขยายใบถัดไปนะครับว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะ โอเคดีขึ้น เด็กถือไม้เท้า Page of Wands ภาระของคุณมีโอกาสคลี่คลายเร็วๆนี้หลายท่านมีโอกาสได้บริวารดีได้กัลยาณมิตรดีได้คนมาช่วยแบ่งเบาภาระอะไรแบบนี้นะครับและคนธาตุไฟก็ยังคงเด่นคนอายุน้อยก็ยังคงเด่น แต่เอาจริงๆเรื่องอายุก็ไม่ต้องไป ซีเรียสมากมายนะ เขาหรือเธอคนนั้นคนที่จะเข้ามาในชีวิตจะเป็นใครก็ได้อายุไม่เกี่ยวสำคัญที่ความจริงใจที่มีต่อกันแล้วก็justice อะไรที่ค้างคาใจอยู่มีโอกาสจะได้เคลียร์ใจนะครับถ้าใครมีปัญหากันอยู่งอนกันอยู่แบบนี้จะมีโอกาสคืนดีกันหรือใครที่รออะไรสักอย่างที่ต้องการความยุติธรรมในชีวิตคุณจะได้และราศีตุลก็เด่นนะครับใบนี้มาไม่ธรรมดา ดวงแบบนี้ต้องบอกเลยว่าคุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาก็คิดถึงคุณมากๆแม้ตัวจะไกลกันแต่ใจยังคิดถึงกันอยู่เสมอและมีแนวโน้มที่จะติดต่อสื่อสารทักทายกันมามีโอกาสมาพบเจอกันเร็วๆนี้ด้วยนี่ไง 7เหรียญ Seven of Pentacles ทั้งคุณและเขาต่างมีความก้าวหน้าในชีวิตใบนี้เป็นไพ่โชคลาภที่ดีอีกใบหนึ่งนะครับเป็นโชคลาภที่อาจจะไม่ใช่เงินทองเสมอไปอาจจะเป็นการได้ของถูกใจหรือแม้แต่การทำงานได้เงินมาโบนัสพิเศษเงินตกเบิกรางวัลใดๆหรือแม้แต่การที่ลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืนแบบนี้นะครับไม่ว่าจะคืนทั้งหมดหรือคืนบางส่วน แล้วก็ยังตีความอีกอย่างได้ว่าถ้าใครท่านใดกำลังคิดเปิดกิจการส่วนตัวอยากมีกิจการส่วนตัวใบนี้คุณเริ่มทำได้เลย คุณไม่ต้องรอให้พร้อม 100% ถ้ารอความพร้อม 100% จะไม่ได้เริ่มต้นทำสักที7เหรียญบ่งบอกชัดเจนว่าคุณอยากเริ่มทำอะไรคุณทำได้เลยนะแล้วมันจะค่อยๆเติบโตไปอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะครับและถ้ามองในแง่ความสัมพันธ์นะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นมั่นคงค่อยๆเติบโตได้เช่นกัน ถ้าคุณห่างไกลกับใครอยู่คิดถึงใครตอนนี้เขาคิดถึงคุณและความสัมพันธ์กำลังเติบโตคุณไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกังวลเลยนี่เด็กถือถ้วย Page of Cups คนที่คิดถึงคุณอยู่คนนี้ตอนนี้เขาคิดถึงคุณเขามีเรียกว่าจิตใจแน่วแน่อยู่กับคุณไม่แบ่งปันใจให้ใครถ้าเป็นคนรักกันต้องห่างไกลกันเขารักคุณเสมอถ้าเป็นคนที่กำลังดูใจกันอยู่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แต่ถ้าเป็นคนที่ยังค่อนข้างใหม่ต่อกันมิตรใหม่อะไรแบบนี้ก็ทำนายได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆกระเถิบเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆแบบนี้และมีโอกาสที่จะหาเวลาว่างมาเจอกันก็เป็นไปได้นะครับเพราะบางครั้งคำว่าทางไกลอาจจะไม่ได้ไกลถึงต่างประเทศอาจจะแค่ข้ามจังหวัดหรือข้ามเมืองอะไรแบบนี้นะตัวอำเภอต่างอำเภออะไรแบบนี้หรือแม้แต่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆหรือบ้านใกล้เรือนเคียงแบบนี้สามารถแวะมาหากันได้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันพักผ่อนอะไรแบบนี้เพียงแต่ที่ผ่านมาเวลาหยุดเวลาว่างของคุณอาจจะไม่ตรงกันคลาดกันเสมออะไรก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ หายินดีด้วย The Lovers ไพ่ใบนี้ออกมาสบายใจได้แล้วนะครับนับ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้หรือเธอคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่พลังงานสลับฝั่งกันได้ทำนายได้เลยว่าทั้งคุณและเขาต่างมีใจให้กันอยู่มีมิตรจิตมิตรใจที่ดีมอบกันให้อยู่เสมอแม้ตัวไกลใจยังคงคิดถึงกันและจะมีโชคดีร่วมกันเร็วๆนี้ด้วยไม่ธรรมดาใบนี้ออกมา The Lovers นอกจากจะเป็นเรื่องความรักของคุณและเขายังหมายรวมถึงเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะตามความเชื่อนะครับประมาณนี้เลยโอเคไปกันต่อ พลังงานดีมากวันนี้ ต้องยินดีล่วงหน้าเลยว่าคุณกำลังจะมีโชคดีบางอย่างที่มาจากคนที่คุณรักเนี่ยแหละหรือคนที่คิดถึงกันเนี่ยแหละ โอ้8ถ้วย Eight of Cups บางทีคุณแอบเหนื่อยใจอยู่มีความแอบกังวลใจเหนื่อยใจท้อใจไม่ต้องกังวลย้ำเลยว่าพลังงานวันนี้ดีหากมีพลังงานใดที่ดูจะลบๆออกมาขอให้คุณพยายามสลัดทิ้งไปด้วยการทำใจให้สงบทำใจให้สบายเป็นสมาธินะครับจะช่วยได้เยอะเลยนะประมาณนี้ไปกันต่อโอเค ชีวิตคุณสุขสบายดี พลังงานแบบนี้ถือว่าสุขสบายดี จะมีความกังวลเท่านั้นที่มารบกวนเป็นระยะระยะ นี่หกดาบ ยินดีด้วย Six of Swords ไพ่หกดาบตามหน้าไพ่ของคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ใบนี้ออกมาเป็นนิมิตหมายอันดีว่า คนไกลจะมีโอกาสเดินทางมาหากัน หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะหาเวลาว่างหาโอกาสไปหาเขา หรือต่างคนต่างมาเจอกันพบกันคนละครึ่งทางนัดเจอกันที่ไหนก็แล้วแต่ แต่เอาเป็นว่าคนไกลจะมีโอกาสได้นัดเจอกันนัดพบกันอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ ไปกันต่อนะ ลุ้นลุ้นลุ้นพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีไพ่ double ออกมาบ้างหรือไม่วันนี้นะครับ กับการเสริมกำลังเสริมพลังงานให้เข้มข้นขึ้นเป็น 2 เท่าทวีคูณจะมีหรือไม่ โอ้โหหกเหรียญ Six of Pentacles ยินดีด้วย คุณมาถูกทางแล้ว ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าทั้งเขาและคุณต่างมาถูกทาง ใช้ชีวิตตามปกติได้เลย ทั้งคุณและเขาต่างมีจิตใจดี จิตใจงาม จิตใจเมตตา เป็นคนที่ศีลเสมอกันเคมีตรงกันจึงคบกันได้ และต่างคนต่างจะเป็นผู้ให้และผู้รับซึ่งกันและกัน คุณให้เขาเขาให้คุณและในทางกลับกันสลับกันอะไรแบบนี้นะครับ เรียกว่าชีวิตของคุณและเขายิ่งคบหากันยิ่งเจริญนำความสุขความเจริญมาให้กัน และเคล็ดไม่ลับเลยนะเมื่อใบนี้ออกมาแนะนำกันตรงๆตามวิถีแนวทางสากลเลยว่า ยิ่งทำบุญยิ่งดีทำบุญทำกุศลตามกำลัง ไม่จำเป็นต้องเสียสตางค์มากมายทำอะไรก็ได้ที่สบายใจ แม้แต่อนุโมทนาบุญกับใครเขา เห็นใครเขาทำบุญอนุโมทนาบุญกับเขาคุณก็ได้ด้วยลองดูนะครับ ประมาณนี้ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆน่าชื่นใจแทนวันนี้ คุณมีคนที่รักคุณและคุณก็รักเขาแม้อาจจะห่างไกลกันไม่ว่าห่างไกลกันจริง ๆ หรือห่างไกลทางใจก็แล้วแต่ต่างคนต่างมีความคิดถึงกันและจะนำโชคดีมาให้กันโชคดีจริงๆ พูดไม่ทันขาดคำเห็นเห็นกันอยู่ 10 ถ้วย Ten of Cups ออกมาแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ครอบครัวสุขสันต์คำทำนายแรกเลยก็คือครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขสบายดี ส่วนอีกความหมายหนึ่งคือคุณมีโอกาสสร้างครอบครัวที่ดีครอบครัวที่น่ารักนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณคนโสดมีโอกาสเจอคู่ที่คู่ควรที่เหมาะสม ใครวางแผนจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวลงมือทำได้เลย ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นของตัวเองอยู่แล้วทำนายว่าคุณจะมีความสุขดีเป็นอย่างมาก บางท่านมีโอกาสมีลูกหรือมีลูกเพิ่มก็ได้เช่นกัน ใบนี้อุดมสมบูรณ์แน่นอน โอเค ไปกันต่อครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นกันมาลุ้นกัน สุดยอดไปเลยวันนี้ ความรักตลบอบอวน บรรยากาศดีๆวันนี้ทำใจให้สบายนะครับ โอ้โห ราชาถ้วย King of Cups สุดยอดน่ารักจริงๆ พลังงานวันนี้นะธาตุน้ำเด่นนะครับธาตุอื่นก็ดูได้นะครับนะและที่สำคัญคือคนคนนี้ที่คุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณต่างมีจิตใจที่เรียกว่าแน่วแน่ต่อกัน เป็นผู้อ่อนโยน เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตา เรียกว่าคุณกับเขาเกิดมาเพื่อกันและกันเกิดมาซึ่งกันและกันจริงๆ ลองนึกดูว่าคุณสนิทใกล้ชิดชิดเชื้อกับใครตอนนี้ และมีอันต้องห่างกันไป คนคนนี้คิดถึงคุณมาก เป็นไปได้ด้วยว่าในบางรายที่คบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ที่วางแผนจะมีการสร้างครอบครัวร่วมกัน เขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานเร็วๆนี้ก็ได้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ลองเอาไปปรึกษากันดูนะ การดูดวงนี้เป็นแนวทางส่วนหนึ่ง เอาไว้ใช้เป็นแนวทางเป็น guideline ได้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงคืออยู่ที่การปฏิบัติของคุณนะครับ ดวงดีแล้วต้องเอาไปปฏิบัติด้วยนะครับนะหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands ยินดีด้วย นับจากนี้เป็นต้นไปสิ่งใดที่คุณวางแผนวางแผนไว้ตั้งใจทำสิ่งใดจะมีความก้าวหน้าอย่างสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงานตำราสากลว่าไว้เมื่อหนึ่งไม้เท้าปรากฏ Ace of Wands นี่ก็คือการงานที่โดดเด่นก้าวหน้าเจริญก้าวหน้า ใครคิดจะสร้างงานเองสร้างได้เลย คนที่ทำงานประจำอยู่จะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี คนค้าคนขายจะมีลูกค้า VIP ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาเจริญเติบโตแน่นอน และแน่นอนที่สุดคุณงามความดีโชคดีทั้งหลายนี้ นอกจากจะเกิดจากคุณงามความดีของตัวคุณเองแล้ว ยังเกิดจากบุคคลที่คิดถึงคุณเขาจะนำความโชคดีมาให้คุณด้วยเช่นกัน สุดยอดนะและธาตุไฟก็ยังคงเด่นอยู่นะครับ ดูกันต่อนะ มาลุ้นกัน โหสามไม้เท้า ไม่ต้องสงสัย Three of Wands นับจากนี้เป็นต้นไปสิ่งใดที่คุณรอคอยจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทั้งการงานการเงินความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่คุณรอคอยอยู่จะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ การรอคอยอันยาวนานใกล้จะสิ้นสุดสมบูรณ์ complete เร็วๆนี้แล้วนะครับแหมหน้าไพ่มาสวยขนาดนี้ยินดีด้วยจริงๆ มาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับโอ้โห Judgment สุดยอดตรงประเด็นพูดไปเมื่อกี้นี่เองไม่ทันขาดคำสิ่งที่รอคอยใกล้จะเป็นจริงเข้ามาแล้วใบนี้ Judgment วันพิพากษาคำพิพากษาใบนี้คุณไม่ต้องกลัวเป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้าย ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดยึดถือความถูกต้องมาโดยตลอดคุณจะประสบผลสำเร็จได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่คู่ควร แต่ก็มีคำเตือนเล็กน้อยนะ ตรงไปตรงมานะใบนี้ถ้าคุณเคยทำผิดพลาดใดๆไว้คุณก็ต้องรับผลนั้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ไปแก้ไขให้มันถูกต้องซะโอเค แต่ถ้าคุณทำทุกสิ่งด้วยความถูกต้องมาโดยตลอด คุณจะได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอน โอเค ดีงาม ไปกันต่อเลยนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดีงามดีงามวันนี้ ลุ้นไปด้วยกัน โอ้ย9เหรียญ Nine of Pentacles ยินดีด้วย 9 เหรียญเป็นไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งออกมายืนยันหัวข้อวันนี้เนื้อหาวันนี้ชัดเจนว่าการที่คุณใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้คุณมาถูกทางและการที่มีคนคิดถึงซึ่งกันและกันคุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณต่างคนต่างจะนำโชคดีมาให้กันและกันเรียกว่ายิ่งนึกถึงกันยิ่งมีโชคดีนะครับนะคุณนำโชคให้เขาเขานำโชคให้คุณแบบนี้ถ้าเป็นคู่กัลยาณมิตรก็เรียกว่ามิตรคนนี้คบได้คบดีมีโชคมีชัยร่วมกันแต่ถ้าเป็นคู่รักคู่ชีวิตก็เรียกว่าคุณเลือกคนไม่ผิดคุณเลือกคนได้อย่างถูกต้องสามารถนำพาความเจริญมาสู่ซึ่งกันและกันได้โอ้โหไม่ธรรมดานะครับไปกันต่อเลยนะ ลุ้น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  ลุ้นกันนะครับจะมีไพ่ double หรือไม่วันนี้ ลุ้นโอ้โหหนึ่งถ้วย Ace of Cups ไม่ธรรมดา คุณเลือกถูกคนอย่างที่สุดไพ่ออกมา confirm การันตีตามความเชื่อตามตำราสากลหนึ่งถ้วย Ace of Cups คือมิตรภาพที่ดียิ่งความสัมพันธ์ที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นมิตรใหม่หรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือคบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็แล้วแต่คุณนึกถึงบุคคลใดอยู่คุณนึกถึงความสัมพันธ์ใดอยู่ขอให้มั่นใจได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้บุคคลนี้ดีต่อใจดีต่อชีวิตคุณมากๆเขาหรือเธอจะนำโชคมาให้คุณอย่างแน่นอนคุณเลือกถูกคนแล้วนะครับโอเคไปกันต่อยินดีด้วยมากๆเลยโอ้พลังงานวันนี้ดีงาม ดีเป็นส่วนใหญ่ มีไพ่ความกังวลออกมาเล็กน้อยซึ่งก็ไม่น่ากลัวอะไรถ้าคุณทำใจให้สงบทำใจให้สบายผ่อนคลายปล่อยวางได้คุณจะมีความสุขอย่างแน่นอน คนที่คิดถึงคุณเขาจะนำโชคดีมาให้คุณหนึ่งดาบ Ace of Swords ไพ่ดาบปกติใบอื่นๆอาจจะเป็นไพ่อุปสรรคแต่หนึ่งดาบเป็นข้อยกเว้นหนึ่งดาบคือความตั้งใจจริงความมุ่งมั่นคุณมุ่งมั่นสิ่งใดเขาหรือเธอมุ่งมั่นสิ่งใดที่จะทำสิ่งใดดีๆร่วมกันทำได้เลยอย่าหยุดยั้งอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆทำให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจบ้างแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณมาถูกทางและจะก้าวไปอย่างเจริญก้าวหน้านะครับความสำเร็จอยู่ไม่ไกลโอเคไปกันต่อ สุดยอดวันนี้ มากันถูกทางแล้วล่ะวันนี้นะครับ จะมีไพ่ double หรือไม่มาลุ้นกันนะครับ อัศวินดาบโอ้โห Knight of Swords มีคนใจร้อนคุณหรือเขาที่ใจร้อนอยากมาเจอกันเร็วๆอยากมาอยู่ด้วยกันเร็วๆในบางคู่ที่เจรจากันไว้แล้วว่าอยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้แต่ยังติดปัญหาติดธุระอื่นๆอะไรแบบนี้ที่ยังไม่สามารถทำตามใจได้ขอให้ใจเย็นสักหน่อยคุณกับเขาเกิดมาคู่กันอย่างแท้จริงไม่มีใครทิ้งใครนะครับดวงชะตาแบบนี้นะบางทีคนเราเข้าใจคู่รักหรือคนบางคนหรือกัลยาณมิตรหรือ buddy หรือคู่หูบางคนก็แล้วแต่ที่อยากจะทำอะไรร่วมกันแล้วอยากทำเร็วๆเห็นผลเร็วๆแต่ยังไม่ทันอกทันใจสักเท่าไหร่ ก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยคุณไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปคนคนนี้ไม่หนีไปไหนคุณกับเขายังไงก็ได้คู่กันนะตามดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นคู่แบบไหนก็แล้วแต่ดังกล่าวไปแล้วนะคู่มิตรคู่รักคู่เพื่อนอะไรก็แล้วแต่ได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันแน่นอนและเขาจะเป็นโชคดีของคุณแน่นอน โอ้โหอัศวินถือเหรียญอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles เมื่อกี้มีอัศวินดาบมีอัศวินเหรียญมี1ดาบ1ถ้วยไพ่อื่นๆ9เหรียญรวมถึงราชินีเหรียญที่ออกมาตอนแรกและยังคงตอกย้ำด้วยอัศวินเหรียญหมายความว่าความสัมพันธ์นี้จะมีโชคดีเกิดขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเอาตามเนื้อหาตำราสากลกับใบนี้เพียงใบเดียวเขาบอกว่าคุณจะมีโชคดีเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเงินแต่ถ้าดูความหมายโดยรวมหมายความว่าคุณจะโชคดีในทุกๆมิติ คนคนนี้ที่คิดถึงคุณที่คุณคิดถึงเขาอยู่ตอนนี้จะนำโชคดีมาให้คุณทุกๆมิติคิดอ่านการใดร่วมกันเตรียมเฮเตรียมฉลองได้เลยเอาประมาณนี้เลยไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มาลุ้นกันสิ ยังไม่มีไพ่ double เลยวันนี้จะมีหรือไม่มี แต่ไม่ว่าจะมีไพ่ double หรือไม่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะวันนี้พลังงานดีเป็นส่วนใหญ่รับไว้เลยนะ โอ้3เหรียญสุดยอด Three of Pentacles สังคมคุณจะกว้างออกไปเรื่อยๆทั้งคุณและเขาต่างดึงดูดคนดีๆเข้ามาดึงดูดโชคดีเข้ามาซึ่งกันและกันคุณมีเขาคุณก็โชคดีเขามีคุณเขาก็โชคดีต่างคนต่างเป็นเรียกว่าเป็นโชคดีซึ่งกันและกันและทั้งคุณและเขาจะร่วมกันสร้างสรรค์ทำให้สังคมของคุณและเขากว้างออกไป connection ที่กว้างออกไปเจอคนดีๆมากหน้าหลายตามากมายเข้ามาส่งเสริมกิจกรรมกิจการของคุณให้มีความเติบโตได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับใบนี้โอเคดีงาม ท่านที่พบปะผู้คนเป็นประจำอยู่แล้วสังคมคุณจะกว้างออกไปมากๆส่วนท่านที่เก็บเนื้อเก็บตัวลองพบปะผู้คนเพิ่มขึ้นและจะมีโชคดีนะครับโอเคไปกันต่อนะ ลุ้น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  โอ้เด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วย double มาแล้วไพ่ double มาแล้วเป็นการการันตี confirm เลยว่าความสัมพันธ์นี้ของคุณกับคนที่คุณคิดถึงและเขาก็คิดถึงคุณอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีงามสอดคล้องนะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็แล้วแต่ไพ่เด็กถือถ้วย double 2ใบนี้ confirm ว่ามากันถูกทางความสัมพันธ์นี้มาถูกทางคบได้คบดีพากันไปเจริญก้าวหน้าแน่นอนโอเคไปกันต่อนะครับ ลุ้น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  เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขออีก3ใบนะครับ โอ้โห ราชาเหรียญ King of Pentacles สุดยอด วันนี้ตอนแรกเรามีราชินีเหรียญออกมา นะครับ ราชินีเหรียญออกมาตอนแรก Queen of Pentacles แล้วก็มีราชาเหรียญ King of Pentacles ออกมา โชคดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้ว ทั้งคุณและเขาคือคู่ที่เหมาะสมกันอย่างมาก ไพ่ราชินีเหรียญกับราชาเหรียญนับว่าเป็นไพ่คู่กันได้เลย คุณกับเขาเป็นคู่ที่ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนคู่มิตร หรือคู่รักก็แล้วแต่คบกันแล้วดีต่างฝ่ายต่างนำโชคดีมาให้กัน และที่แน่ๆสองใบนี้ต่างเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐี คนมั่งมีสองคนมาเจอกันตามดวงชะตาหมายความว่าจะพากันไปรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ในทางปฏิบัติชีวิตจริงไม่ว่าฐานะคุณจะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณไม่ต้องกังวล ตามดวงชะตาคุณมีโอกาสร่ำรวยได้ตามความขยันขันแข็งและตามวาสนาบุญเก่าบุญเดิมและบุญใหม่ที่คุณสร้างนะครับ บุญเก่าเราทำมาแล้วเราไปกำหนดแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่คุณสามารถสร้างบุญใหม่เพิ่มได้ ขยันหมั่นทำบุญทำกุศลตามกำลังเลยนะ ดวงเศรษฐีมาแล้ว ส่วนจะไปได้ถึงฝั่งฝันถึงดวงดาวแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัตินะครับ ดวงดีแล้วไม่ใช่นั่งรอเฉยๆนะ ต้องทำดีด้วยนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีก2ใบ โห ราชาดาบ King of Swords ใบนี้ดี ในบริบทนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่ฝั่งเขาเอ็นดูคุณผู้ใหญ่ฝั่งคุณเอ็นดูเขาไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือใครก็แล้วแต่ผู้มีอำนาจวาสนาบารมีจะส่งเสริมให้คุณทั้งคู่เติบโตไปด้วยกันได้ มีคำเตือนนิดหน่อยเท่านั้นเองว่า คุณวางตัวดีๆอยู่แล้วให้ทำดีต่อไป อย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ อย่ามีปัญหากับผู้มีอำนาจ แล้วคุณจะมีความสุขความเจริญนะครับ โอเค ขออีกหนึ่งใบส่งท้ายสวยๆ มาดูกันสิ วันนี้ ขอหนึ่งใบส่งท้ายสวยๆ โอ้โห The Star รับไว้เลยส่งท้ายสวยงามมากวันนี้ ชื่อเสียงมาแน่นอน เกียรติยศชื่อเสียงแสงส่องมาที่คุณ สปอตไลท์ส่องมาที่คุณ ทั้งคุณและเขาจะเป็นจุดสนใจ เรียกว่ายิ่งคบหากันยิ่งเจริญก้าวหน้า แสงไฟทั้งหลายส่องมาที่คุณนะ ชื่อเสียงเงินทองมาเต็มใบนี้ สิ่งใดๆที่เคยมีปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไขและสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นเรียกว่า ตามหน้าไพ่เลย ไม่ต้องแปลกันให้ซับซ้อน The Star ดวงดาวเจิดจรัสชื่อเสียงมาเงินทองไม่หนีไปไหน ชีวิตทั้งคุณและเขาจะนำความโชคดีมาให้ซึ่งกันและกัน รักษาคนคนนี้ไว้ดีๆนะครับ โชคดีร่วมกันแน่นอน มีโชคดีแน่นอน โอเครับไว้นะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ